คำเตือน ไม่ควรปฏิบัติตามหากยังไม่ศึกษาทำความเข้าใจให้ถ่องแท้เป็นเพียงเรื่องราวจากความเชื่อส่วนบุคคลไม่สามารถพิสูจน์หรือรับรองผลใดๆได้ทั้งสิ้น หากไม่รบกวนเกินไปกรุณากดติดตามช่อง SAREE Channel ก่อนรับชมคลิป ขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้นำเอาบทคาถา ที่ชื่อว่า พระฉิมพลี เรียกลาภนะครับ เอามา ให้สำหรับคนที่ชอบการเสี่ยงดวงหรือมีความคาดหวังนะครับ เอาไว้ สวดภาวนาก่อนนอนนะ เพื่อที่จะ เพื่อหวังว่าเราจะพบโชคดีนะครับ อันนี้ ท่องกี่จบก็ได้นะครับ เอามาดี การนอนนั้นก็อย่างว่าแหละเผื่อฝันดีนะครับ เผื่อโชคดีเข้าข้างเรานะครับ อันนี้เอาไว้สวดภาวนาก่อนนอนนะบทคาถาพระฉิมพลี เรียกลาภนี้มีอยู่ว่า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ฉิมพลีจะมหาเถโร ฉิมพลีจะมหาเถรัง ลาภลาพังนิรันตโร ลาภสุโขนะชาลิติ เอาไว้ท่องก่อนนอนนะครับ เราจะสวดหลังการสวดมนต์ไหว้พระ แล้วก็สวดภาวนาพระคาถานี้ไปด้วยนะครับ เผื่อว่า กลางคืนจะได้หลับฝันดีมีลาภนะครับ หรือว่าจะเป็นการ สวดแล้ว หรือจะบังเกิดความอุดมสมบูรณ์นะครับ เชื่อว่าอย่างนั้น ไม่ได้มีลาภอย่างเดียว แต่จะเป็นการเจริญรุ่งเรืองนะในทุกๆด้านนะครับ ต่อไปเป็นคาถาเสียงเลขนะครับ ชื่อว่าคาถาเสียงเลขนะครับ จริงๆแน่การสวดภาวนาก็เพื่อให้ฝันเห็นตัวเลขนะครับ ตัวเลขที่ นำสู่ความมุ่งหวังอะไรบางอย่างนะครับ อันนั้นก็ขึ้นอยู่กับ ดวงของแต่ละคนเนาะ บทคาถานี้มีอยู่ว่า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติอะระหัง พุทธนิมิตตัง อุปปันนังโหติ เป็นบทคาถาสั้นๆนะครับที่เราอาจจะ เอาไว้ท่องก่อนนอนนะครับทุกคืนนะครับ เผื่อจะได้ฝันเห็นตัวเลขดีๆเด็ดๆนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ โชคลาภของแต่ละคนเนาะ ต่อไปเป็นคาถาที่ชื่อว่าผ่านเลขนะครับ ผ่านเลขนะครับ ตัวนี้ก็คือว่า ท่องแล้วจะ เกิดสัมผัสได้หรือฝันเห็นนะครับตัวเลขที่จะปรากฏใน ในจิตนิมิตของเราอาจจะ หลับไปแล้วฝันเห็นอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะครับตามตำราเขาว่าไว้อย่างนั้นนะครับ บทคาถามีอยู่ว่า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 เลขะยันตังสันตังอาคัจเฉยยะ อาคัจฉาหิ ครับทั้งหมดก็เป็นคาถาสั้นๆนะครับไม่ยาวมากแต่ คาถาผ่านเลขนี้เมื่อจะขอดูเลขดูตัวเลขนะท่านก็ให้บริกรรมตั้ง ตั้งจิตให้เป็นสมาธิให้นิ่งที่สุดแล้วก็บริกรรมคาถาไปเรื่อยๆนะจะกี่จบก็ได้นะทำจิตใจให้แน่วแน่นะครับเราอาจจะสัมผัสได้ถึงตัวเลขอาจจะแว่วได้ยินนะครับ หรืออาจจะฝันนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อตามตำรานะครับเนาะนะยังไงก็แล้วแต่ขอให้ทุกท่านนั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีใน การเสี่ยงดวงนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ควรจะใช้วิจารณญาณให้เหมาะสมนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปขอให้คุณผู้ชมทุกท่านโชคดีมีชัยพลานามัยสมบูรณ์พูนสุขคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองโชคดีล้นบ้านโชคหมานล้นของในห้องให้มีแต่ท่องคำก่อนย่ามนอนกะให้ได้เงินหมื่นย่ามตื่นกะให้ได้เงินแสนมีแฟนกะให้หักให้หอมเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ